กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองสโน หมู่ที่ สิบ ตำบลสวาท อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเลิงนกทา ให้การส่งเสริมสนับสนุนการจัดตั้ง โดยมีแนวคิดสำคัญ ให้เงินเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคน ทำให้คนมีคุณธรรม ช่วยเหลือเกื้อกูล อาทร แบ่งปันซึ่งกันและกัน เกิดกระบวนการเรียนรู้การทำงานร่วมกัน ตามวิถีทางประชาธิปไตย รับฟังความคิดเห็นของเสียงส่วนใหญ่ เคารพในกติกา เกิดการเรียนรู้การบริหารจัดการเงินทุน และการจัดสรรผลประโยชน์ให้กับสมาชิก ทำให้ชุมชนมีแหล่งทุนสำหรับการประกอบอาชีพ เป็นการฝึกให้คนได้พึ่งตนเอง มีวินัย มีสัจจะต่อตนเองและต่อกลุ่ม สมาชิกเริ่มก่อตั้งมีจำนวน เจ็ดสิบสี่ คน ปัจจุบันกลุ่มมีสมาชิก สองร้อยหกสิบสอง คน มีเงินสัจจะสะสมจำนวน หนึ่งล้านแปดแสนสองหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบสอง บาท มีลูกหนี้ทั้งหมด แปดสิบเจ็ด คน ยอดหนี้จำนวน หนึ่งล้านแปดแสนสี่พันห้าร้อย บาทถ้วน
กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองโสน จัดตั้งขึ้นทำอิฐนั้นมีอยู่เจ็ดสิบสี่คน เก็บเงินออมได้เดือนละ สองพันสองร้อยเก้าสิบบาท จัดตั้งขึ้นโดยเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนทั้งอำเภอเพิ่นมาจัดตั้งขึ้น กลุ่มได้รับฝากเงินทุกวันที่ยี่สิบแปดถึงสิ้นเดือนของทุกเดือน หน้าที่ทำการกลุ่มออมทรัพย์ เฮาก็เลยปล่อยกู้สัจจะไปทุกเดือนร้อยละแปดบาทต่อปี ในการปล่อยกู้สมาชิกกู้ได้ บ่เกินสามเท่าตัวของเงินออม มีคนค้ำอยู่สองคนที่เป็นสมาชิกของกลุ่มออมทรัพย์ซึ่งมีสิทธิ์ค้ำ
การดำเนินงานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองสโน มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาคน พัฒนาเศรษฐกิจ พัฒนาสังคม กลุ่มมีการบริหารจัดการโดยใช้หลัก ห้า ก โดยเริ่มจากการรวมกลุ่มสมาชิกที่มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ หนึ่ง เป็นประชาชนทุกเพศทุกวัยในหมู่บ้าน สอง มีรายได้และมีความสามารถในการส่งเงินสัจจะ สาม อาศัยอยู่หรือมีที่ทำกินประกอบอาชีพในหมู่บ้านชุมชน สี่ มีความสมัครใจและศรัทธาการดำเนินงานของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ห้า มีความไว้วางใจเข้าใจในหลักการ วิธีการและวัตถุประสงค์ของกลุ่มออมทรัพย์ หก มีความรับผิดชอบและเสียสละ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองสโน ดำเนินการโดยคณะกรรมการบริหารกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต สี่ คณะ ดังนี้ หนึ่ง คณะกรรมการอำนวยการจำนวน ห้า คน สอง คณะกรรมการพิจารณาเงินกู้จำนวน สาม คน สาม คณะกรรมการตรวจสอบจำนวน สาม คน สี่ คณะกรรมการส่งเสริมจำนวน สาม คน คณะกรรมการทุกฝ่ายได้ดำเนินการตามหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบเป็นอย่างดี กลุ่มมีการจัดตั้งกฎระเบียบขึ้นเพื่อใช้ในการบริหารงานของกลุ่ม มีการปรับปรุงให้เป็นปัจจุบันในทุกๆปี โดยผ่านมติที่ประชุมของคณะกรรมการและสมาชิก มีการประกาศใช้และสมาชิกทุกคนเคารพกฎกติกา เงินทุนของกลุ่มได้มาจากสมาชิกฝากเงินสัจจะเป็นประจำในทุกๆเดือน และคณะกรรมการได้จัดทำบัญชีอย่างเป็นระบบ กิจกรรมของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองสโหนแยกเป็นดังนี้ หนึ่ง ด้านการพัฒนาอาชีพและรายได้ ให้สมาชิกกู้ยืมเงิน เพื่อนำเงินไปลงทุนในการประกอบอาชีพ สอง จัดสวัสดิการสำหรับสมาชิก ช่วยเหลือสมาชิกที่เสียชีวิตรายละ หนึ่งพัน บาท ประโยชน์ที่ประชาชนและชุมชนได้รับจากการดำเนินงานของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองสโหน หนึ่ง ส่งเสริมให้ประชาชนมีการออมและนำเงินไปใช้ในการพัฒนาอาชีพ โดยลดภาระการกู้ยืมเงินจากแหล่งอื่นๆที่ต้องเสียค่าใช้จ่ายจำนวนมาก สอง พัฒนาคนให้มีคุณธรรม ห้า ประการคือ ซื่อสัตย์ เสียสละ รับผิดชอบ เห็นอกเห็นใจ และไว้วางใจซึ่งกันและกัน สาม ฝึกทักษะการบริหารเงินให้กับคนในชุมชน สี่ พัฒนาศักยภาพในด้านต่างๆ เช่น การเป็นผู้นำ การส่งเสริมประชาธิปไตยในชุมชน โดยให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาการคิดและการแก้ไขปัญหาของตนเอง โดยวิธีการทำงานร่วมกัน จะเห็นได้ว่ากลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองสโหนมีส่วนสำคัญในการสร้างงานสร้างรายได้เกื้อกูลชุมชนอย่างยั่งยืน
ยืมเงินออมทรัพย์การผลิตเฮ็ดอาชีพเสริมซ่อมรถซ่อมลาซื้อน้ำมันของน้ำมันเครื่องได้ได้เดือนเฉลี่ยก็ห้าพันนี่แหละครับลางเทื่อก็ถึงเทื่อก็บ่ถึงกลุ่มออมทรัพย์นี่ดีแม่นครับได้เงินปันผลได้เงินยืมได้เงินยืมได้เงินปันผลนำ
สวัสดีค่ะ ชื่อพิไลวรรณภูมิอ่อนนะคะ ชื่อเล่นเจี๊ยบ อยู่บ้านหนองสโหนค่ะ ได้ไปกู้ยืมเงินจากกลุ่มออมทรัพย์นะคะ สองหมื่นบาท ก็มา ทำร้านนะคะ เป็นทุนเพิ่มเติมสำหรับการทำร้านกาแฟนะคะ กาแฟสดนะคะ รายได้ ต่อวันนะคะ ก็จะขายให้ในคนในหมู่บ้านและก็คนสัญจรผ่านไปผ่านมา ก็ไม่ได้เยอะนะคะ เพราะว่าเป็นร้านเล็กๆค่ะ ในหมู่บ้านอ่าได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ แก้วแล้วแล้วแต่ลูกค้าแต่ละวันนะคะ บางทีวันไหนฝนตกก็ได้ห้าหกแก้วค่ะ แต่ก็คือยังดียังได้อยู่กับครอบครัวนะคะ อยู่ที่บ้าน เดือนหนึ่งก็จะตกประมาณรายได้ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท หักต้นทุน ก็จะเก็บเป็นเดือนละพันสองพันไว้จ่ายกลุ่มออมทรัพย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันแม่สดใสพิมมาลัยเป็น ได้ไปยืมเงินอั่น กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต เพื่อสิมา ซื้อของห้างนี่ลงทุนเฮ็ดเป็นอาชีพเสริม ยามว่างก็ไปเลาะซื้อนำบ้านนี่ล่ะ เพื่อให้บ้านเมืองเพิ่นสะอาดนำ เป็น อสม. นำ ก็ว่าไปหาเลาะเบิ่งลูกน้ำลูกยุงนำ แล้วเห็นแล้วก็ซื้อมา แล้วก็มี อั่น คนเอามาขายให้แหน่ เด็กน้อยเด็กเล็กเขาก็เอามาขายให้ก็ซื้อนำเขา บ่ได้ขายดู๋ดอกเดือนละเทื่อ ก็เดือนใดได้ของหลายก็ได้กำไรอยู่เทื่อละสองสามพัน ก็ยามเวียกยามงานก็บ่ได้ไปเลาะ ก็ถ้าซื้ออยู่บ้านก็ได้เดือนละพันกว่าบาทนี่ล่ะ ตื่มกันไปพอได้ อั่น ไปคืนเพิ่น ยืมมาหมื่นหนึ่งนี่ล่ะค่ะ ถ้าขายได้ห้าพัน เราก็สิได้อยู่หว่างสามพันจ้ะ กำไร กำไรสามพัน ซื้อไปเบิดห้าพันจั่งซี้นะจ้ะ ไคกว่าอยู่ซื่อซื่อ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยุพาพร ทาวนิช ก็เป็นสมาชิก เอ่อ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตเนาะค่ะ ในหมู่บ้าน ก็เลยไปกู้ยืมเงินมาสามหมื่นเพื่อมา อั่น สมทบกับทุนของเราที่มีอยู่ ซื้องัวมาเพิ่ม มาเลี้ยงงัว เลี้ยง อั่น เลี้ยงมาขายไป ลางเทื่อก็เอาไว้ถ้าได้ลูกก็ขายแม่จั่งซี้นะค่ะ ขายลูกไปนำน่ะค่ะ ปีหนึ่งก็สิมีรายได้อยู่ ขายงัวบางเทื่อก็แล้วแต่ราคา ถ้าราคาขึ้นก็มีกำไรหลาย ขายไปว่างหั้นก็หกหมื่น ขายไปตัวหนึ่งค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเราเอามาเลี้ยงงัวแล้ว เรามีรายได้เราก็มีเสริมนำ คือเอามาเฮ็ดเกษตรเรานะ เฮ็ด อั่น ปลูกผักปลูกหยังส่งขายใน ไอ้ อำเภอในตลาดที่บ้านเพิ่นมีผู้ อั่น เอา อั่น ผลิตภัณฑ์เกษตรเราไปขายในตลาดนะค่ะ ตลาดเทศบาล ก็ตัดส่งเพิ่นสองมื้อเทื่อหนึ่ง เทื่อละสาม สองสามร้อย